มันจะเป็นยังไงครับถ้าทีมฟุตบอลแต่ละสโมสรสร้างมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง ซึ่งแต่ละสโมสรก็อยากให้มอเตอร์ไซค์ของพวกเขาเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกในชีวิตของคุณแล้วคุณจะเลือกมอเตอร์ไซค์ของสโมสรไหน เริ่มที่คันแรกกับเชลซีนะครับผมโอ้โหเฟี้ยวจะจัดครับผมมีคนขอคอนเทนต์นี้เข้ามาเยอะมากๆวันนี้จัดให้แล้วนะ ซึ่งไปแว่งกันต่อกับมาดริดนะครับผมโอ้โหสีขาวทองแบบนี้ยังสวยเลยนะครับผมใครชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่าลืมกดใจคลิปนี้ด้วยนะ และต่อกันเลยที่บาร์ซ่านะครับผมโอ้โหและโคตรล้ำยุคเลยนะครับผมใครเป็นแฟนบาร์ซ่าน่าจะเลือกคันนี้แหละเนาะซึ่งไปกันต่อที่สเปอร์นะครับผมโอ้โหและดูโคตรเวอร์วังอลังการเลยนะครับผมใครเป็นแฟนสเปอร์ผมคิดว่าแบบนี้ก็เฟี้ยวจะจัดเลยนะ แต่ให้เปลี่ยนใจได้นะครับผมเพราะของอาร์เซนอลอย่างตึงเลยนะครับผมโอ้โหและมีติดปืนด้วยโอ้โหอย่างโหดเลย ซึ่งขาดไม่ได้ครับว่าต้องขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมและนี่คือผู้ติดตามใหม่นะใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะและต่อกันเลยที่ค่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมโอ้โหใครเป็นแฟนแมนซิตี้เป็นไงครับถูกใจไหมครับผมข้างในอย่างเฟี้ยวเลยอะซึ่งต่อกันเลยที่อัลนาเซอร์ของพี่โดนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยนะครับผมใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับผมมีทั้งทองทั้งเพชรอย่างตึง และต่อที่อินเตอร์ไมอามี่ของลีโอเนลเมสซี่นะครับผมโอ้โหและยังสวยเลยนะครับผมสีชมพูดำแบบนี้โคตรโหดอ่ะซึ่งต่อกันเลยที่ลิเวอร์พูลนะครับผมแฟนลิเวอร์ว่าไงครับผมโอ้โหเป็นสีแดงสีทองแล้วก็เป็นสีไฟแบบนี้นะครับผมใช่เลย หรือว่าทุกอย่างจะจบที่แมนยูครับโอ้โหมอเตอร์ไซค์ปีศาจแดงนะครับผมเอาเรื่องสุดๆครับผมยังดุซึ่งอย่าลืมครับว่าคุณจะเลือกมอเตอร์ไซค์ได้เพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นแล้วคุณอยากจะเลือกมอเตอร์ไซค์ของสโมสรไหนพิมพ์มาบอกด้วยนะเออพิมพ์มาเลยและผมจะรอดูนะครับผมว่ามอเตอร์ไซค์ของสโมสรไหนควรจะเลือกมากที่สุดแล้วถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดใจกดทึกรายการโปรดแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ